เอามาอีตัว
อีลูกำลังสิคลอดอีกไอ้น้อยสองตัวนี่บ่ไปไสเลยค่ะ เฝ้าเอาน้องอย่างเดียวพุ่นน่ะมาถาเอาน้องหรือบ่มันรู้หรือจังใดก็บ่จัก พุ่นน่ะออกแล้ว เขาเอิ้นหยังก่อพงอันน้ำคร่ำแตกแล้วพุ่นน่ะมันปวดท้อง เบ่งลูกเบ่ง อู้หูปุดไอ้ตัวออกง่ายอยู่ค่ะอันนี้ ท้องสามแล้ว ตัวนี้ท้องสามแล้ว ออกแล้วบ่
ออกแล้ว หัวรู้ตีนั่น คือโอตีนออกก่อน
เอาของสิ เอาลูกเบ่งลูกเบ่ง เบ่งเบ่งเบ่งอืด ดึงในตุ่ม ดึงใส่มันดึงใส่มัน คือไอ้หยุดดึงอ่ะน่ะ เบ่งลูกเบ่ง ดึงสองมือสองมือสองขา เออ ดึงหักลงหักขาลงสิไหม เอาคือว่าติง ติงคือออกมาสั่น อืด ไอ้ต่อมาดึงใส่นะ อืด ดึงใส่กันดึงไอ้ต้อม ตะเหียบ ตะเหียบ
เพื่อนเพิ่นเองนี่
เออดึงค่อยๆดึงใส่มันเบ่งใส่มันเฮ็ดเป็นจังหวะอยู่ดึงนั่นเลยมันเบ่งอยู่แมนเบ่งอยู่ เออปล่อยแล้วมันปล่อยปล่อยปล่อย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันก็เบ่ง เบ่งลูกเบ่ง เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุดไม่ต้อง ถ่ายรับ เดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็หลุด อึด ดึงออกเลย จับดึงมาทางล่าง เออ ตัวหัวตัวแม่ เคลียร์ปากนะลูบปากลูบปากลูบปากให้นี่ไหมลูบปากลูบปาก อ้าตัวใหญ่เลย ลูบปากลูบปาก งูเด้นั่นก็ได้ ลูบปากลูบปากแค่นี้ไหม ลูบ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 เลยลูบลูบลูบ เออว่าเป็นหยัง ตัวผู้หรือตัวแม่
จักบ่เห็น
ตัวผู้ตัวแม่
บ่เห็น
เงือขึ้นเบิ่งดูเงือขาขึ้นเบิ่งดู
ตัวแม่
เอ๊ะตัวแม่วะอุ้ย
นี่ก็จ่อยจ้ะดิ
ได้ตัวแม่ได้ตัวแม่ ใครยังมันออกง่าย ออกง่ายใช่ปะ เดี๋ยวตัวแม่เดี๋ยวตัวแม่หมานอีกแล้ว ถ้าบอกยายเพ่นก่อน น้องขอสิว่างยังไงก็ว่างบ่ได้เด้ เพื่อนเขามาเบิ่งบักหลายเลย แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ ตัวใหญ่บักคักแม่นค่ะตัวใหญ่บักคัก ใครอยู่มันออกง่าย ไอ้ตัวน้อยนั่น นี่ตัวนี้ แม่มันแม่สาวต่อมาตัวบักใหญ่ออกจังไดก็บ่ออกเกือบ2 ชั่วโมง เกือบตายแม่ก็ได้ดึงออกได้ดึงออกซอยตัวนี้ ตัวนี้ได้ดึงออกซอย แต่ตัวนี้หันจักออกตอนใดก็บ่จัก ตื่นเช้ามาเพิ่นยืนเฮียงข้างแม่แล้ว
เลียนางเลียเลีย
ไอ้น้องควายอีกแล้ว
ใหญ่เนาะ
อู้ตัวบักใหญ่
ไงอยู่ห้านี่
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ แป๊บนึง
อยู่ห้านี่
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ แป๊บนึงแม่
นิ้วลูกได้เนาะ
เบิ่งเอื้อยถ่า เอื้อยกับมาถ่าเอาน้อง หู้ขนาดอะเดี๋ยวจะน้องมาไอ้ต้มไอ้ต้มไอ้ต้มถุง
ถุงนั่นน่ะถุงย่อไว้สิดอก
บ่
โอ้เย็บเย็บ
ดึง อ๋อเหยียบลูกเหยียบลูก ตัวโลโลโล
โอ้
เออ
หาเว้ยเนาะ
ค่อยหน่อย
มันเมื่อยเรียกกิน
ค่อยหน่อยค่อยหน่อย เออให้มันกินหน่อย
เรียกกินสั้นละ
ค่อยหน่อยเอาลุกเลยลุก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 เอาจิ๊บ อีปิ่งเอาไม้แสไหมนิ่มนะ
นี่เนี่ย
ไอ้ตัวไม้แสไหมนิ่ม นั่นนะไม้แสไอ้ต้นขามเทศนั่น เออ เอาลุกขึ้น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  เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วๆ โอ้ตัวบักใหญ่ตุ่ม
เออ
ปอแต่ว่ามันบ่ใส่สมบูรณ์เนาะ
เดี๋ยวลุกได้จังหน่อย
โอ้ตัวใหญ่ก็ซุ่มนี่อีกเหรอขาหัน เขาคอกแหละ สองแสบอะ <laughs> เพิ่นเมื่อยแหละเพิ่นเขาคอกละสองแสบหันเพิ่นไปแล้ว เขาเองเด้อ
จูเมียเขาอยู่ก็ได้
ขี้ข้านเพิ่นเมื่อยแน่เพิ่นก็อยากเขา
เมียเขาก็
เมื่อยแน่ยางเขาคอกเอง บ่ธรรมดา
มาถามเบิ่งแม่ว่าสิเจียวลูกมันนี่ เหยียบสุดน้องลูกยาดิ
เออ เออ เออ
เชือกสั่นหัวนิ่ม
บ่เสือกยาวบ่ได้ดอก
เอายาหนึ่งแค่ไหนเนี่ย
เสือกยาวก็มาอันเข่งออก เมื่อกี้นิ่มเข่งไว้เด้มันออกลูกงาอันนั้นเนาะบ่ได้มันเสือกยาวเฮ้ย อ่ะลุกลุกลุกเร็ว อ่ะลุกลุกลุกอิหยังนี่เมือกหยังนี่ เมือกอิหยัง เบิ่งเบิ่งแม่สิเข่งเสือกให้เบิ่งสิเฮ็ดเสือกออกให้ เล็งออกสิเสือกอ่ะ อ้าตัวบักใหญ่ เลี้ยเอาเลี้ยเอาเลี้ยเอาลูกไผลูกมัน รวยเบิ่งอันนี้รวย รวยรวยเบิ่งอันนี้แล้ว รวยเบิ่งควายน้อยได้แล้วนี่ รวย ยาวเบิ่งน้องนี่แม่นี่เบิ่งดูมันหยังเนี่ย ควายลูกควายลูกว่าซั่นควายออกลูก ผู้ใดทันเด้อเมื่อกี้นี่ผู้ใดทันอยู่อ่ะ พ่อแม่มีคนทันอยู่บ่คันเบิ่งน้ำกันอยู่บ่เนาะ <laughs> ออกง่ายขนาดแต่ว่าเพิ่นเหมือนท้องสามคอกแล้วสามอันนี้ก็ เพิ่นมีลูกมาแล้วสามตัวนะตัวนี้ตัวที่สาม มันได้ออกง่ายแน่ เอ้ย ลูกไหมลูกไหมเออเออเออเรียกออกเรียกออกเรียกเอา ไก่กับบ่ธรรมดา ไก่กับบ่ธรรมดา ไก่กับบ่ค่ะ เรียกเอาเรียกเอาเร็วเร็ว เรียกเอาเรียกเอา ตัวบักไง อ่ะเรียกเอาเรียกเอาเร็วๆเป็นตะขี้ดื้ออยู่บ่ มันมีดื้ออยู่แล้วสามตัวมาดื้ออีกตัวหนึ่งแล้วบัดนี้เอ้ย อ่ะเลียเลียแล้วเลียลูกให้มันย่างได้เร็วๆ